ว่าไง
เดี๋ยวเรามาช่วยเอาสติกเกอร์อันนี้นะ แปะกระปุกอันนี้นะ
แปะทำไมล่ะ
เนี่ย เนี่ย แปะอย่างนี้นะเจ๊อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไปใช่อย่างนี้เลย
อ่ะช่วยกัน
เอาคนไปแปะไหมล่ะ
หยิบหยิบ หยิบขึ้นมากระปุกหนึ่ง
นี่แหละบ้านเรารู้เรื่องกันหมดเลย
หยิบกระปุกขึ้นมา เจ๊หยิบกระปุกขึ้นมา
ธนูที่
อ่ะเอาแปะ
ธนูหายไปไหนอะ
แปะเอง
อะไรครับ
ธนู
ไม่ต้องใช้อย่างนี้นะ
ฮะ
ธนูที่
ต้องทำช่วยกัน
โอ้
ป้า
สิ
ยนี่แหละตำรวจ
ไม่รู้
ใต้
เอาแปะดีๆให้มัน
พูดกันหมดเลย
ธนูมันอยู่ไหนอะ
กงๆ
ป้าไม่รู้ลูก
อืมจริงนะ
มันหายไปแล้ว
พระสงฆ์พูดกันหมดเลย
อ่ะแปะไป แปะเสร็จแล้วก็วาง ช่วยกัน
อยู่ในห้องไง
กินอย่างเดียวงานการก็ต้อง
แต่ไม่เห็นในห้อง
เออใช่สิบ้านเรา
ทำมั่ง เอา
เขาส่งพูดเลยนะ
แปะให้มันดูทิมๆตำๆตรงๆอ่ะ
เออมีพี่ชายพี่สาวบริบูรณ์นะ
แปะตรงๆ แปะตรงๆ
ก็ตรงเนี่ย
อย่าเบี้ยวเบี้ยวบูดบูดเอาแปะลงไปแห้งและแห้ง
ก็ไม่ไม่ต้องสอนอย่างนี้
สติกเกอร์แห้งแล้ว
เขารู้แล้วว่าแปะยังไง
อืม
เอาแปะ
อ่ะแปะเลย
เออนี่เขายังพูดกับเรา
สักทีสิ
อ่ะนะแปะเลยแปะเลย
อย่างนี้เลย โอเค
สามชั่วโมงได้สองกระปุกพอดีอ่ะคนซื้อ
พูดไปเลยยังไงก็พูดไปเลย
เอาแปะต่อ
เดี๋ยวคนจะมากันจริงจังหมดเลย
เอา
นี่แหละพระสงฆ์พูดกับเราอย่างนี้เลย
ทำงานนะบ่นกินไม่เห็นจะบ่นเลย
คนอื่นเขาไม่บ่นเลยอ่ะ
เอาแปะไป
ก็ไม่ต้องมาแปะไปหรอก
แปะแปะ
หน้าอย่างนี้คนไม่จะมายิงคุณแน่
เร็วๆนะ
โอ้ยเขาพูดกับเราไปเยอะเลยเขาไม่ทิ้งเรากันเลย เป็นน้องนายมโนดนะเดี๋ยว
แปะก็
อ้าวเบี้ย <laughs> แปะแปะได้ไหม
อ้าวอ้าว พัง
พังอะไรล่ะ
แปะ
เฮ้ยนี่น้ำเสียงอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็จัดการมึงอ่ะ
เอาเร็วๆ
โอ้โอ้
เธอเป็นคนดีนะ
เจ๊
อันนะค่อยๆแปะไม่เป็นไร
เจอแล้วหายังหาไม่เจอ
เฮ้ยจริงนะจริงบ้านเรารู้เรื่องกันหมดเลย
ป้าไม่รู้ไปถามไปถามข้างในครับ
แปะ
เหมือนที่เขาอยู่บ้านเนาะ
ไม่ต้องมาแปะ แปะอะไร
แปะฝา
ไม่ต้องมาสอนไม่ต้องมาใช้อย่างนี้นะ
นะเร็วๆเรามีอีกหกร้อยกระปุกที่ยังไม่ได้แปะ
นี่แหละพระจะจัดการเธอเนี่ย เออไม่ต้องมาใช้หรอก
ทำด้วยกัน
เขาสาปแช่งเธอหมดเลยทุกคนเลยนะ
โอ้โหสาปแช่งเลยเหรอ
เจ๊จะกิน
โอ้ยเขามากันเป็นกลุ่มอ่ะเพื่อนพี่โนดน่ะ
เจ๊
เขาบอกเอาจริง
จะเสร็จไหมวันเนี้ย
สามสามชั่วโมงได้กระปุกหนึ่งอะ
นะ
ไม่ต้องมาพูดนะมึงให้กูแฉะแสะ
เอาแปะ
โอ้ย ใช้อะไรล่ะ
เขาช่วยกันหมด
โอ้โหกูไม่ช่วยอย่างนี้เลย
วิ
นี่แหละพระสงฆ์รู้นะให้เราทำอย่างเงี้ย
งานการไม่ทำกินอย่างเดียวจริงๆวันนี้
ทำไมล่ะก็มึงมาใช้อย่างเงี้ย
วันนี้กินข้าวไปเจ็ดจาน
โอ้ยมึงนับยังไงล่ะกูกินถึงเหรอ
เจ็ดจานแต่แปะติ๊กเกอร์แค่สี่กระปุก
หนักมึงเหรอ
ค่าขาย
แล้วมึงมาแดกมันกูทำไม
ขายสี่กระปุกยังไม่
เออเดี๋ยวมึงเจอความเป็นจริงเลยเนี่ย
อ่ะแปะแปะนะช่วยกัน
พระสงฆ์คุยคุยกับเราเยอะเลย
ไม่ต้องขุดกระชากกระชั้น
ใช่เลยมีอะไรไหม นี่คนนั้นก็หัวเราะนะสง่างาม
<laughs> เออ เออ
เออเออเรารู้เรื่องดีหมดเลย
เจ๊ หนูว่าส่งให้เจ๊ดีๆทำไม
ไม่ต้องหรอกพี่น้องเราเยอะ
แล้วเจ๊ต้องกระชากอ่ะ
แล้วมึงมาส่งดีๆไงล่ะเออ
เสียใจเนี่ยเสียใจเนี่ย
ตายไปเลย
เอาแปะเร็ว
เอ้ยอย่ามาพูดเลยให้แปะทำไมอ่ะ
โอ้โหสี่กระปุก
เรามีสิทธิ์อะไรอย่างนี้
เจ๊ช่วยกันทำเถอะ
เออไม่ต้องมาช่วยหรอกนะเดี๋ยวบ้านเรารู้ดีกันหมดเลย
น้ำพริกก็น้ำพริกเจ๊นะ
ตายน้ำพริกไม่ใช่ของน้องเจ๊เลยของหนู
เฮ้ยเขาพูดถูกไหมล่ะ
แล้วรูปใคร
เออ
อีบ้า
<laughs>
คนนั้นก็ยิ้มสวยนะ นี่แหละพายเธอสวย
อ๋อ
สวยงามกูไม่แปลมีอะไรไหมอีบ้าอีสง่างาม
อ๋อ <laughs> อีสง่างาม
โอ้ยบ้านเราคนเยอะเลยอ่ะ
เออเออ
โอ้ยจิ๊ดใส่ลุงรอกันเต็มพืชเลยเนี่ยถือปืนกั้นมีดกันหมดแล้ว
โอ เป็นพืชเลยนะ
โอ้ยเขาสงสารเรากันมากเลย
แปะทีก็กรีดกรายในการจับกระปุก
เป็นพี่สาวเนี่ย มึงมาเกรดทำไมแล้วมึงจะให้กูแบะทำไมเลยอีหน้าหมา นี่เขายังหัวเราะเลยเดี๋ยวเหอะกูรู้นะพระเป็นยังไงนะ
อ่ะ
เดี๋ยวเหอะ กูไม่ใช่คนอย่างนี้เลยนะมันใช้อย่างเงี้ย อีสักเบือยันเรือรบมึงอะโดนแน่เลย
เจ๊อยากกระชากหยิบดีๆ
เออเจ๊จุกรู้เรื่องดีนะไปคุยกับตำรวจหมดแล้ว
ใส่อารมณ์ทำไมเนี่ย
เขาจะมายิงแอบยิงคนเนี่ย
ใส่เนี่ยเอาเอา
ใส่อารมณ์สิ
ใส่ทำไม
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
หนูเหรอ
อ๋อ
เป็นเจ้าของน้ำพริก
โซตีนนะ โซตีนจะเป็นของมึงแน่พี่โนจ้ะ โหยก็จะมาสับหัวเลย
เอาเอาแปะแปะ
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะอีหน้าเน่า
แปะก็เบี้ยวเบี้ยวบูดบูด
แล้วมึงให้กูแบะทำไมล่ะ คนนั้นก็ยังหัวเราะนะกูไม่ช่วยมึงได้ไหมมึงมีเรื่องอะไรไหมบ้านกูช่วยอีควายดองอีหน้าเน่า
ช่วยกันสิ สองสามสี่ห้าหก
มึงคนก็จะมายิงกันหมดแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งหกกระปุกแล้ว
โอ้ยบ้านเราอะโอ้ยจริงๆนะเขารู้เรื่องกันหมดเลย
เออ อ่ะ
ทั้งวันได้แค่เนี้ย
เอา
แล้วมาใช้เลยตั้งหนา
ลูกค้าเขารออยู่เร็วๆเธอ
รอก็รอไปสิมารอกูทำไมอะ
อ้าว เขารอซื้อ
โอ้ยมึงเป็นใครโอ้ยเดี๋ยวตำรวจจะมายิงกันทุกคนเลยฮะ
เจ๊ เบาๆเบาๆเดี๋ยวเจ๊จุกมาเสียงดังอ่ะ
เออนี่แหละเขารู้เรื่องไงเขาบอก
เสียงดังอย่างนี้ไม่ได้เสียงดังอย่างนี้ไม่ได้
คนตำรวจหมดแล้ว เออเอาเหอะเอาเหอะบ้านเราเป็นจริงอะ
เดี๋ยวก่อนคนนี้เสียงดังเหรอเดี๋ยวก่อนใครเสียงดังเมื่อกี้เดี๋ยวก่อน
คนนี้จ้ะเจ๊
คนไหนเสียงดังกัน
ไม่ต้อง
พี่คนเนี้
แน่
มาชี้กูรักมึงในอีหน้าด้านเมีย
ยคนเนี้ยคนเนี้ย เอาแปะเร็วๆอ่ะ
โอ้โหโดนพูดนะ
อืม
มาใช้กูเรื่องอย่างนี้เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวกูจะสับหน้ามึงเนี่ย
เจ๊ เจ๊ทำงานมั่งสิ
มึงมาให้มึงมาใช้กูทำไมล่ะ
เจ๊กินข้าวไปเยอะแล้ว
อีส้นตีนกูไปแดกของมึงเหรอ
แจง <laughs> แจงดูอันที่เขาแปะแล้วหน่อยดิว่าแปะเป็นยังไงมั่ง
เอ้ย
เบี้ยว
เอามาดูดิเขาจะเบี้ยวได้ยังไง
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนให้เขาแปะเอา
ตายเจ๊ไหนขอหนูดูกระปุก
ป่าพูดไม่เป็นกลางกูจะป่าหน้ามึงเลยนะบ้านกูเราตระกูลเยอะเลยรู้เรื่องกันหมดเลย
หนูขอดูหน่อย อ๋ออุ้ยเขาก็ไม่ได้แปะเบี้ยวนะเขาแปะสวยนะ
เขาทำอย่างนี้นะ เออ เขาพูดดีหมดเลย
อ่ะอ่ะแปะ
เนี่
นี่แหละ
แปะ
ยเขาแปะตรง
เจ๊จะเจ๊จะสวดอวยพรให้เธอเจ๊เป็นพยาบาล
อ๋อ
พระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
เจ๊ทำไมต้องกระชากล่ะทำดีๆสิ
กูไม่ดีกับมึงอ่ะมีอะไรไหม
เราเป็นพี่น้องกันเราทำดี
เขาแปะตรงอยู่นะแจง
เออกูไม่เป็นพี่น้องมึงหรอกอย่ามายุ่งนะคนก็จะมากันเป็นแถวเลย
ใช้ได้แหละ
ถือปืนยิงอ่ะ
กลางบ้าง
มัน balance ที่ไหนละเบี้ยวซ้ายมั่งขวามั่ง
ได้แหละ
เมียมึงก็อย่าไปต้องไปดูอะไรอีหน้าเบี้ยว
<laughs>
คนนี้เขาดีนะเขาพูดกับเราอย่างดีทุกอย่างเลยเอาเหอะ
พี่ๆที่รอน้ำพริกนะคะ
กูทำอะไรเขารู้เรื่องกันหมด
นี่คือสาเหตุที่ทำให้ช้านะคะ
ทำไมใช่ใช่ทำไมถึงช้าเพราะอย่างนี้นะคะจริงๆเฮ้ยจะไม่ทำอะไรเลยเหรอ
พระอย่างเงี้ยมาให้กูทำทำไมล่ะ เออกูไม่มีสิทธิ์อย่างนี้หรอกนะอีห่าด้า
โอ้
เจ๊
เจ๊เดี๋ยวเจ๊จุกว่านะ
เฮ้ยอย่ามาทำวิสาสัตว์อย่างนี้นะเดี๋ยวตำรวจเขาจะมาแอบยิงแน่
วิสาสะเจ๊ไม่ใช่วิสาสัตว์นะ
อืมจริงนะพระรู้ดีหมดเลย
อ่ะ
เราไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
เอออ่ะอ่ะ
อืม
นี่มันส่งอย่างนี้นะเอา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 อีควาย
ด่าตัวเองทำไมเนี่ยรูปตัวเอง
กูด่ามึงในอีหน้าด่าบันดาล
เนี่ย เจ๊นี่รูปเจ๊นะ
เออเออมึงไม่ต้องมาด่านั่นกูหรอกนะ
เอา
แล้วมึงรู้มึงมันทำอะไรนาทีกูนะพระเขาพูดอย่างนี้
ไม่ใช่รูปหนูรูปเจ๊
เออเดี๋ยวกูจะสับมึงเนี่ย
อืม
กูจะทำพิธีเลยเขาพูดอย่างนี้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
เฮ้ยกูนะไปวัดเป็น
เจ๊เอาเอาจากมันเอาจากนิ้วมันอันนี้รูปเราเอาออกเอาออกจากนิ้วมันอย่าให้มันหยิบไว้ รูปใครอะ
ทั้งนั้นเลยเนาะ
รูปเจ๊ทั้งนั้นเลยนะ
ทำไมเอารูปมาติดอย่างนี้วะ
เออ
อีบ้า อีหน้าเหี่ยวอีหน้ายน
<laughs>
เอาแปะสักทีเถอะ
มึงนะมึงทำกูนะกูจะพูดให้พี่น้องฟังหมดเลยนะเขามีปืนกันตลอด
เจ๊เร็วๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เลย อีควาย
เจ๊จะกระชากทำไม
เออกูจะกระชากมึงไงกูเกลียดขี้หน้ามึงอ่ะ เออทำอย่างนี้กูนะเดี๋ยวกูบอกกับ
งาน เวลากินน่ะ
เพื่อนบ้านหมดเลย
ตักข้าวเร็วเร็วแต่เวลาทำงานก็จะแปะ
ฮะ แล้วกูแดกกูไม่บอกมึงเหรอ
หนูเห็นน่ะ
เห็นหาอะไรล่ะ
เอาหนูเป็นคนหาให้กินน่ะ
เออหาสักกระเบืออะไรกูล่ะ
วันนี้
มึงเป็นใครมึงเป็นใคร
วัน
เดี๋ยวมึงโดนอัตโนมัติแน่เลยตำรวจมาพูดกันหมดเลย
อืม
เขาจะเอาทำพิธีการกันหมดเลย เราเป็นพยาบาลนะเขารู้รู้เรื่องกันหมดเลย
ช่วยกันทำมาหากินบ้างเหอะ
กูไม่หากินกับมึงเลยอีหน้า
กินก็เยอะ
อีหน้าย่อยมึงไม่เป็นจริงแล้วนะคนก็จะมายิงมึงทั้งนั้นเลย
กินเยอะกินแยะงานการไม่ทำ
มึงมาว่ากูทำไมล่ะคนที่นี่เขายังเรียบร้อยเลย
ข้าวหมดหม้อหมดไหแล้วเนี่ย
มึงรู้ได้ยังไงล่ะ
ฉันเป็นคนหุง
อีสัตว์ มีอะไรไหม
เอา เอาแปะไปแปะไป
เออมึงไม่ต้องมาว่ากูนะบ้านกูนะตระกูลทั้งนั้นเลยพระสงฆ์รู้เรื่องหมดเลย
สาเหตุที่ส่งน้ำพริกช้านะคะ กว่าจะแปะได้ทีละกระปุกทีละกระปุก
กูไม่แปะให้มึงได้ไหม
ไม่ได้
อีควายดองไม่ต้องมาใช้กูนะอีหน้าด้านเออเดี๋ยวบ้านกูทุกคนเลยนะจะลอง
และเจ๊ไม่คิดจะทำงานเลยเหรอ
เอ้ยบ้านกูทำตลอดชีวิตกูไม่ได้ทำกับมึงอย่างนี้หรอก
อ่ะ แปะไปของเยซาอิง
เอ้ยใครก็ให้มาใช้อย่างนี้ล่ะ
เอาเยซาอิงเขาส่งมา
มึงอีควาย
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาใช้เลยกูล่ะคนนั้นก็ยังเงียบเฉยนะ
เอาเร็วๆเย
อีควายอีควาย
เจ๊
เอาด่าตัวเองทำไมเนี่ยรูป
กูด่ามึงดิอีเหี้ย
นี่รูปหลาเนี่ย
เจ๊อันนั้นรูปเจ๊อย่าไปด่าตัวเอง
เนี่ยเจรูปเจเจด่าทำไม
แล้วมึงส่งให้กูทำไม
เอา
มึงมาพิสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะแปะแปะ
เออกูไม่แปะแล้วนะพระสงฆ์รู้เรื่องนะ
เร็วๆทำงาน
กูไม่ทำกับมึงเลย
เจ๊เดี๋ยวเจ๊จุกดุเรา
อุ้ย
เออไม่ดูแล้วนะเจ๊เขารู้นะมาใช้งานอย่างเงี้ยนะ
เอา
พิเศษสุดเลยรัตนาไม่ใช่
โอ้ย
เอา
คนอย่างนี้
พิเศษสุดต้องช่วยกันทำงานเมื่อกี้เจ๊จุกบอก
เออไม่ช่วยอย่างนี้นะมีอะไรไหมเดี๋ยวเหอะนะพระสงฆ์ก็รู้นะ เดี๋ยวเหอะเขาทำรายการหมดเลย คนรู้เรื่องกันยิง
อืม
เวลากินละกินไวแฟบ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 หมดแล้ว
ยิงปืน กูแดกของมึงนะมึงมาแดกของกูทำไมบ้านกูอ่ะ
วันเนี้ย วันนี้ถั่วเขียวนะไม่ทันสิบนาทีหมดเกลี้ยงถ้วย
อ้าว มึงมาแต่งเรื่องทำไมอีบ้าอีเหิบ อีเหี้ย
อีเหิบ
โอ้ยมาแต่งเรื่องนะมึงอย่าแต่งนะเดี๋ยวบ้านกูรู้เรื่องกันหมดเลยใส่ลุงจิต
เนี่ย
เจ๊จุกเจวัฒนาดานัย
ผ่านไปจะชั่วโมงหนึ่งนะยังไม่ได้
ได้แค่เนี้ย
มโนด
ยังไม่ได้สิบกระปุกเลย
ดูไม่ได้ไหม
คิดเอา
กูไม่คิดมีอะไรไหม
<laughs>
เนี่ย
ในนางเหี้ย
ไม่คิดด้วย
ยังไม่ทันจะแปะก็แงะมาด่าหนู
กูจะด่ามีอะไรไหม
แงะ แปะให้เสร็จแล้วค่อยด่าทีเดียว
เออมึงมาใช้กูทำไมเนี่ยอีเหี้ย
เอาแปะแปะ
โอ้ยดูดูนะคนอื่นเขายังนิ่งเฉยก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวบ้านกูนะได้เรื่องแน่เลย
อืม
พี่โนก็รู้เรื่อง
อ้าวแล้วแจงแล้วตกลงแปะตรงนั้นเหรอ
เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดก็เอาไปเถอะ
มึงมาไปเดียวบุตรมาแล้ว
ก็เขาอยาก
มึงไปอยู่บ้านมึงสิ
เขาอยากแปะตรงไหนก็ให้เขาแปะ
เขาแปะผิดที่หรือเปล่าไม่ผิดใช่ไหมเจ๊
เฮ้ย ไม่ผิด
มึงจะทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเจ๊จุกก็มาแล้ว
อ้าว
ผิดที่หรือเปล่า
ไม่ผิดถูกแล้ว
เออแล้วแต่เขาเลยอ่ะอยากแปะตรงไหนแปะเลยโอเคตามใจ
อยากแปะตรงไหนให้เขาแปะ
แล้วมึงมาตะบานให้กูแฉะ
เลยจ้ะ
ใครตะบัน
<laughs>
อีควายดองอีหน้าด้าน
ตะบัน เจ๊ด่าตัวเอง
มึงโดน โดนแน่เลยนะคนก็มากันเป็นทีมเลย
เจ๊ด่าตัวเองทำไม
เดี๋ยวมากันเป็นทีมเลยพี่โนตพี่ดนัยพี่ศักดิ์นินเพื่อนฝูง
เอาละนี่ไม่ด่า
เอาเจ๊แปะ
เต็มเลย
น้ำพริกตัวเองนะคะ
มึงมาทำอะไรกูอย่างเงี้ยนะ
จะเสร็จแล้วนี่เร็วๆ
แล้วมาชี้ไม่แปะเจ๊แปะเจ๊แปะกูจะแปะหน้ามึงเอาไหม
หนูแปะเจ๊ก่อนได้ปะล่ะ
มาสิกูจะทะลวงหน้ามึงเลย
เอาแปะเร็วๆ
มึงไม่ต้องมาพูดกับกูอย่างนี้นะพารู้เรื่องดีหมดเลย
ทำไมเจ๊เป็นคนแบบนี้เนี่ย
ก็ใช่สิก็มึงทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
เอาแปะ
เฮ้ย
แปะเร็วๆ
<laughs>
อย่านะงูฉกนะ
มาแต่โถเลยมาโถเลยเดี๋ยวกูจะบีบที่หน้ามึงนะเดี๋ยว
เจ๊แปะเร็วๆหนูจะได้ไปทำงานทำการอย่าง
ดูดูมันทำกับเรานะ
เจ๊รับไปรับไปรำคาญมัน
อื่น
เฮ้ย อีเหี้ยบ้านกูคนเยอะเลย
โอเค
หนูไม่รับ
เดี๋ยวค่อยดูกัน
เออไม่ต้องรับรักมึงไม่ได้หรอก
ฉากต่อไปนะค
เพื่ออะไรของ
นะคน
ะ
เจ๊ล่ะ
เออเขาดัน